แต่ปัญหาจบไหม ปัญหายังไม่จบหรอกครับ ปัญหายังไม่จบคือ ยังไม่ได้คุยกันในรายละเอียดเรื่องอาณาเขตดินแดนที่คุยกันมาห้าสิบกว่าปีแล้วยังไม่จบคือ ไทยใช้แผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น ซึ่งสากลทั่วโลกเขาใช้นะครับไอ้หนึ่งต่อห้าหมื่นเนี่ยนะฮะ มีกัมพูชาเนี่ยพิเรนอย่างเดียว ไปใช้แผนที่หนึ่งต่อสองแสน ชาวบ้านก็คงงงมันอะไรวะแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น หนึ่งต่อสองแสน อธิบายคร่าวๆอย่างนี้ครับ บริเวณแนวชายแดนเนี่ย แผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบชี้เขตลงไปปึ้งปุ๊บเนี่ย มันจะกว้างแค่ห้าร้อยเมตร ห้าร้อยเมตรนะครับ แต่ถ้าหนึ่งต่อสองแสนเนี่ยไอ้เส้นที่ขีดไปเนี่ยมันจะกว้างถึง สองพัน เมตรคือสองกิโล กัมพูชา บอกว่าจะเอาแผนที่ที่ฝรั่งเศสทำเขาไว้เมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วนะ มันยังไม่พัฒนายังไม่เจริญครับสมัยนั้นนะครับ มันจะไอ้แผนที่หนึ่งต่อสองแสน เพื่อจะมามั่วไอ้เส้นที่ขีดนะ ว่ามาทับซ้อน ในช่วงไอ้สองกิโลเมตรเนี่ย สองพัน เมตรเนี่ย แล้วมาอ้างนะครับ ถ้ายังตกลงไม่ให้ใช้แผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นนะครับ แผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นไทยทำมาตรฐานนะกรมแผนที่ทหารของเราร่วมกับอเมริกาเนี่ยนะครับ ทำอย่างมาตรฐานแล้วเขาก็ใช้กันสากลทั่วโลกนะครับ ตรงนี้ยังไม่ได้คุยกันในรายละเอียดผมคิดว่า ทางรัฐบาลเราคงไม่ได้มาแถลงแต่ผมคิดว่า กัมพูชายืนยัน ใช้แผนที่หนึ่งต่อสองแสน และไอ้ปราสาทสามสี่ปราสาทอะไรเนี่ยที่เขาไปยื่นฟ้องศาลโลกเขาก็ยังคงเขาไว้อย่างนั้น นั่นคือปัญหายังไม่จบ ปัญหาที่ทะเลาะกันยังไม่จบนะครับตอนนี้มาคุยกันหย่าศึกชั่วคราว ก็มาวิเคราะห์ว่า ทำไม เขมร ยอมคุยกับเราด้วยหนึ่งบอบช้ำในการปะทะกันครั้งนี้นะครับใช้คำว่าบอบช้ำมากนะครับ สอง ฮุนเซนหวังจะเป็นวีรบุรุษสงคราม ในการ ยึดดินแดนเขมร บุกเข้ามาในประเทศไทย จะให้ลูกตัวเองเป็นวีรบุรุษ แต่กลายเป็นเละ เละจุ่มเป๊ะเลย ปะทะกันแล้ว ทหารตัวเองมาเสียชีวิตเยอะแยะ อาวุธยุทโธภัณฑ์ถูกทำลาย และผมเชื่อว่านะครับ อาวุธที่มันโดนทำลายไปเนี่ย มัน จะต้องเตรียมสะสม อาวุธขึ้นมาใหม่ พยายามขอพยายามหาซื้อนะครับพยายามขอพยายามหาซื้อเข้ามาใหม่ ประชาชนชาวกัมพูชารู้ข้อเท็จจริง ว่าทหาร ญาติพี่น้องตัวเองเสียชีวิต เยอะ หลายพันคน มันปิดข่าวไม่มิดแล้วครับสังคมโลกปัจจุบันเนี่ยนะครับแม้ว่าทางฮุนเซนเนี่ยจะสั่งดำเนินคดีใครแพร่ภาพใครเอาความจริงมาพูด ฮุนเซนสั่งดำเนินคดีหมดนะครับ และสิ่งที่มันกลัวอีกอย่างหนึ่งก็ที่เราบอกไป ฝ่ายรัฐบาลไทยเนี่ยเป็นสุภาพบุรุษ ยึดกติกาสากลเราเป็นกองทัพที่ถือว่าอันดับยี่สิบเจ็ดของโลกมีคุณภาพ แต่ฝ่ายเขมร เผด็จการอำนาจอยู่ที่ฮุนเซน ใช้วิธีแบบสงครามสมัยเก่าสงครามกองโจร นะครับ ผมก็เลยบอกว่ามันต้องเอาเครื่องกริปเทนไปบอมบ้านฮุนเซน ไม่ใช่ตั้งใจจะ เด็ด ชีวิตเขา แต่เราต้องการให้ สงครามสงบ ต้องการให้สงครามสงบนะครับ มันจะได้ไม่มีคนคิดแบบฮุนเซนจะได้ไม่มีคนสั่งการแบบฮุนเซนถ้าเป็นรัฐบาลอื่นเป็นผู้นำอื่น เขาจะพูดคุยเจรจากันเขาไม่ทำแบบไอ้ฮุนเซนนี่แหละครับ ถามว่าได้ผลไหมได้ผลครับ ฮุนเซนกลัว ถึงกับโพสต์ออกมาว่า เชื่อว่า ผู้นำรัฐบาลไทยคงไม่คิดสังหาร ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ต นะครับ กลัว กลัวครับ ทหารเขาก็คงไม่ทำครับ แต่ ถ้าคุณมาทำลายชีวิตประชาชนคนไทยแม้แต่อีกคนเดียว มีความจำเป็นต้องจัดการครับ ไอ้ฮุนเซนกลัวครับ กลัวจะไปบอม เรียกร้องไปที่อเมริกาเรียกร้องไปที่สวีเดน ว่าให้ห้ามไทยหน่อย ไม่ให้ใช้เครื่องบิน เอฟ สิบหก เรียกร้องไปที่สวีเดนให้ห้ามไทยหน่อยไม่ให้ใช้เครื่องบินกริปเทน เราซื้อมาแล้ว เป็นสิทธิ์ของประเทศไทยแล้ว มี เอฟ สิบหก เนี่ยครับที่มีเงื่อนไขสัญญากัน จะปล่อยจรวดปล่อยอะไรเนี่ยต้องขออนุญาตอเมริกาก่อนเปรียบคือเหมือนเราไปซื้อรถยนต์ มาแล้วก็แม่นไม่ให้เปิดแอร์จะเปิดแอร์ต้องขออนุญาตมันมีสวิตช์หน่อยนะฮะ แต่กริปเทนไม่ใช่อย่างนั้น และเราใช้อยู่ในขอบเขตจำกัดนะ เพื่อปกป้องชีวิตประชาชนคนไทยที่เขมรมันมายิงใส่โรงพยาบาลใส่บ้านเรือนประชาชนจนประชาชนคนไทยเสียชีวิต เราป้องกันแค่จุดนั้น ไปทำลายที่ตั้งของจรวด นะครับจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ทำลายที่ตั้งปืนใหญ่ ทลายที่บัญชาการรบบริเวณแนวชายแดนอยู่ในวงจำกัดเราพยายามจำกัดนะครับ เพราะเรามี เอฟ สิบหก เรามีกริปเทน ฮุนเซนแล้วแม่งกลัวขี้ขึ้นสมอง มันยังไม่กล้าใช้จรวด PHL ศูนย์สาม ซึ่งยิงไกลได้ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร แต่ถ้าใช้ปั้งเข้ามาปุ๊บเนี่ย ไอ้ฮุนเซนมันกลัวว่าเราเนี่ย เพราะถ้ามันใช้จริงนี่เราสูญเสียเยอะนะ ไปลงไอ้ตรงนี้มันล็อกเป้าได้ด้วย ไปลงตรงจุดไหนเนี่ยประชาชนจะเสียชีวิตกันเยอะเลยครับ เราจำเป็นต้องหยุดความชั่วร้ายตรงนี้ผมเชื่อว่า ทางฝ่ายไทยเนี่ยจะตัดสินใจบุกพนมเปญ โดยไปบอม จุดที่ บัญชาการรบ ในการสั่งการ คือต้องไปบอมบ้านฮุนเซนนั่นแหละครับ ผมเป็นชาวบ้านคนหนึ่งผมไม่ใช่นายทหารไม่ใช่แม่ทัพผบทบบกเรืออากาศผมไม่ใช่รัฐบาล นะครับ ผมเสนอแนะให้รัฐบาลประเทศไทยผม ต้องตัดสินใจแต่เราชี้แจงชาวโลกได้ ก็คุณลองใช้มาสิไอ้ PHL ศูนย์สาม นี่นะครับ ก็ พี่น้องประชาชนจะได้ผ่อนคลายหน่อยนะครับผมก็เลยรีบมาแจ้งข่าวให้ทราบนะครับ นะครับหลังจากที่ผม จบภารกิจแล้วนะ ข่าวทราบมาตั้งแต่ประมาณสักบ่ายสามแล้วนะครับ อีกเรื่องหนึ่ง ที่เรายังหวาดวิตกที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับ มันมีโดรนบิน ไอ้โดรนเนี่ยบิน บริเวณแนวชายแดนเชื่อว่าเป็นโดรนของเขมร แถวสนามบินแถวที่ตั้งทางทหารเพราะว่าโดรนที่เขมรมันซื้อมาจากจีนเนี่ย เป็นหมื่นลำ มันโดรนมาสำรวจ ปักหมุดจับพิกัดนะครับ และเชื่อว่ามีการปะทะมันก็คงเอาผูกระเบิดมา หย่อน แน่ แต่ชาวบ้านไม่ต้องไปตกใจครับ ถ้าเกิด มีเหตุการณ์ปะทะกันขึ้นอีกจริงๆถ้ายังไม่ได้อพยพเข้าศูนย์อพยพ ก็อย่าอยู่ในชุมชนที่หนาแน่นนะครับ ออกไปหลบตาม ทุ่งไร่ทุ่งนา มันจะไม่ทิ้งไปตรงนั้นนะครับแต่ต้องไอ้จุดไหนที่จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ลงแล้วเนี่ยจุดนั้นไม่ปลอดภัยทั้งนั้นเลย เพราะฐานที่ตั้งมันอยู่ตรงนั้นไอ้จรวดนี้มีประสิทธิภาพยิงมาก็จะตกแค่ประมาณนั้นนะครับ ไอ้จุดที่เคยระเบิดลงเนี่ย ไม่ปลอดภัยทุกแห่งเลยครับ ต้องออกไปให้พ้นนะครับออกไปให้พ้นนะครับ แล้วก็อย่าไปอยู่ในที่ชุมชนหนาแน่น แต่ว่าเที่ยวหน้าเนี่ยผมคิดว่าฮุนเซนมันต้องคิดแล้วนะครับ เพราะมันถูกประณามไปทั่วโลกนะครับการที่มันมุ่งทำลายเป้าหมายเป็นโรงพยาบาลโรงเรียน บ้านเรือนประชาชนเนี่ย มันตั้งใจนะไม่ใช่มันยิงมั่วมานะครับมันตั้งใจ ตั้งใจว่าจะ เรียกต่างชาติให้เข้ามาหน่อยว่าโอ้ย ชาวบ้านเดือดร้อนแล้ว นะครับจะได้มีคนกลางมาไกล่เกลี่ย ตอนนี้ที่มันยอมก็เพราะว่า มันไปหักหลังจีน จีนโกรธมาก ผมเชื่อว่าจีนโกรธเขมรมากโกรธฮุนเซนมาก แต่มันเชิญให้อเมริกาเอาเรือรบเข้ามานะครับไปปลายเดือนสิงหาเนี่ย นะครับ มันมีช่วงจังหวะว่างตอนนี้ไงตั้งแต่วันนี้ไปถึงช่วงก่อนปลายเดือนเนี่ย นะครับ ลูกพี่ยังไม่มาแต่ลูกพี่อย่างอเมริกา ก็ต้องเกรงใจไทยด้วย นะครับต้องเกรงใจไทยด้วยนะครับ เราเนี่ยเป็นประเทศที่มีศักยภาพสูงพอสมควรนะครับ ผมคิดว่า ประชาชนคนไทยเนี่ยมีศักยภาพสูง ถามว่าไว้ใจเขมรได้ไหมผมไม่ไว้ใจเลยครับ นะครับผมไม่ไว้ใจเลยครับ ถ้าฮุนเซนยังมีอำนาจอยู่ คนบ้าเนี่ยมันคิดเพ้อเจ้อ คิดออกประกาศหาว่าไทยจะเอาเครื่องบินไปบอมมัน นะครับ ให้หาเราเป็นประชาชนพูดไปไอ้ฮุนเซนเสือกกลัว ถึงก็ออกมาเรียกร้องเลยนะครับ ว่าเราเนี่ยคง เป็นผู้มีมนุษยธรรมนะครับคงไม่คิดจะลอบสังหารฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตแล้วครับ ถ้าเป็นผมผมทำครับ นะครับ ถ้าคุณคิดมา ทำร้ายประชาชนคนไทยให้ ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแม้แต่คนเดียวต้องจัดการคุณ ขอบคุณ คนไทยนะครับที่รักสามัคคีกันรวมพลังเป็นหนึ่ง ยามเหตุการณ์ปกติเราก็อาจจะ โกรธจะงอนจะด่ากัน แต่เวลาเราต้องรบกับเพื่อนบ้านเรารวมตัวสามัคคี ผมเองเห็นข่าว เมื่อก่อนผมเคยต่อว่าคุณยุคนชนข่าวไปนะครับตอนที่ คุณยุคนเอาผมไป วิพากษ์วิจารณ์ เรื่องที่ผมไปต่อว่า แก๊ง นักรบด่านเถื่อน นะครับ ผมเห็นคุณยุคน เป็นเดือดเป็นแค้นแทนประเทศไทย เออผมชื่นชมนะ เรื่องที่ผมไม่สบายใจกับคุณก็หมดไปเราเป็นมิตรกันนะครับอีกคนหนึ่งนะครับที่เคยมีประเด็นกับผมนะครับตอนที่ผมไปว่าตำรวจ แอล จี บี ที คิว ไปหอมแก้มกันว่าอย่าแต่งเครื่องแบบอย่าไปทำอย่างนั้น นะครับ บอสณวัฒน์ก็มาว่าผมนะครับ ผมก็เลย ด่าสวนไป แต่ผมเห็น เมื่อคืนเห็นข่าว ว่ามันมีนางงามเขมร มาว่ามาด่าประเทศไทย นะครับ บอสณวัฒน์ช่วยปั้นดินให้เป็นดาวมาได้มีกินมีใช้นะครับ ได้มีกินมีใช้ เออ ประกาศปลดจากมิตรอะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่ได้สนใจเรื่องวงการนางงามนะครับ ผมถือว่าเรา นะครับ เวลามีอะไรต้องเอาประเทศไทยเราเข้าไว้ก่อนนะครับ ถือว่าเราเป็นมิตรกันเป็นพันธมิตรกันที่จะร่วมกันจับมือกันเดินต่อสู้เพื่อประเทศไทย ในส่วนที่พวกเราทำได้นะครับแล้วก็มีอีกหลายๆท่านนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดเรื่องประเด็นโดรนนี่นะครับ ประเด็นโดรนเนี่ย ถ้าโดรนตัวใหญ่ๆเนี่ยมันจะเป็นโดรนทางทหารที่จะมาจับพิกัดปักหมุดหรือมาสืบสวนหาข่าว ยกเว้นบริเวณแนวชายแดนนั้นโดนเขมรแน่โดรนไทยมั่งโดรนเขมรแน่นะครับ แต่จังหวัดอื่นๆเนี่ย จะบอกว่าไม่เกี่ยวกับเขาเลย จังหวัดภาคกลางด้วย ภาคเหนือด้วยก็จะแจ้งมาที่ตำรวจ ว่าพบเห็นโดรนบินที่ไหน จากการที่ตำรวจทำการจับกุมได้นะครับ ท่านทราบไหมครับว่าเป็นโดรนอะไร โดรนไอ้พวกค้ายาบ้าครับ มันเอาโดรนเนี่ยเราไม่รู้ว่าไอ้พวกค้ายาบ้าเนี่ยมันพัฒนาเอาโดรนเนี่ยครับ เอายาบ้ามัดไปเนี่ย สองพัน เม็ด หกพัน เม็ด หมื่นเม็ดเนี่ยมันเอาโดรนเนี่ยบินไป นะครับบินไปบินไม่สูงแล้วครับไอ้พวกเนี้ยบินไม่ปกติโดรนในประเทศเขาห้ามบินเกิน สูงเกินร้อยเมตรอยู่แล้วเนี่ย ไอ้พวกนี้บินไม่สูงก็บืดบินไปครับ แล้วไปวนดูก่อนว่ามีตำรวจมาซุ่มจับอยู่หรือเปล่ามีรถต้องสงสัยมาอยู่หรือเปล่านะแม่นเอาบินโดรนบินไป แล้วก็ไปลงให้เขารับยาบ้าแล้วก็บินกลับ โอ้โหอีนี่ปัญหาของตำรวจแล้วนะครับ ปัญหาของตำรวจแล้ว ก็ต้องพัฒนารูปแบบมันนะครับ ต้องพัฒนารูปแบบแหละตำรวจ จะจับกุมตัวคนร้ายก็ไม่ได้แม่นอยู่ในป่าข้างทางตรงไหนก็ไม่รู้แล้วมันบินโดรนขึ้นมานะครับบินโดรนขึ้นมา ตำรวจก็ต้องมีอาวุธยุทโธภัณฑ์นะต้องมีเครื่องจับพิกัดโดรนแหละ เครื่องแอนตี้โดรนเนี่ย ทุกสถานีจะต้องมีซื้อไว้แล้วนะ ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกิติรัตน์พันเพชรปรับตัวทันหรือเปล่าก็ไม่รู้ ซื้อเครื่องแอนตี้โดรนแจกเลย พันกว่าสถานีเนี่ยพันกว่าสถานีเนี่ย พันกว่าชุดเนี่ยต้องซื้อเข้าไว้เลย ไหนจะต้องปืนไฟฟ้า ไหนจะต้องเครื่องแอนตี้โดรนและก็ต้องมีโดรนของตำรวจโดรนนักรบด้วย ติดไฟแดงแวบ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 ไปเลยบินแล้วเนี่ยชาวบ้านจะได้ไม่แตกตื่นถ้ายามนี้นะครับบินขึ้นไปนะครับขึ้นไปชนมันเลยนะครับถ้าเครื่องแอนตี้โดรนบังคับไม่ได้ก็เอาโดรนตำรวจบินขึ้นไปเลยบังคับ เพราะนั้นต้องหาเด็กใหม่ๆที่มันมีความชำนาญกับจอคอมพิวเตอร์แล้วบินไปไล่ชนมัน นะครับ หล่นลงมา ถ้าช่วงที่จัดหาไม่ทันนี่ก็ใช้ลูกซองนะครับ ลูกซองลำกล้องลูกซองอ่ะข้าวหลามลูกซองยาวอ่ะนะฮะจะเป็นแบบสไลด์ที่ประจำการอยู่ตามสถานีตำรวจต่าง